ให้ช้อนโดนถุงผ้ามันจะได้ไหลไวอ่า
บอกมาป่ะ
แต่ถ้าเราคนแค่ตรงกลางมันจะไหลช้า เราจะต้องถือนานแล้วก็จะหนักหน่อย
เออแล้วต้องอ่อนไม่เอาละ
พี่เอ็มคะ พี่เอ็มแปะสูงกว่านี้ค่ะ
ต้อง
แปะ แปะหัว
ไปนั่นจ้ะ
เอา
ตามมาเลย
ปวดตัวหาทางไปบ้านอย่างเงี้ย
ไอไอไอนี่ก็ติดต่างหากหรือว่าเขาติดมาให้เลย
เจ๊มาติดต่างหาก
อ๋อ ไอไอนี่ติด
เขามีเนี่ยเขามี
เขาติดมาแค่นี้ใช่ไหม
เออมีโต๊ะมาเนี่ยเขาก็ติดได้
ราคามันจะ
เออ
แต่ก็ไม่ต้องติดเพิ่ม
ค่ะ
ร้อยแล้วที่สั่งใครอ่ะเนี่ย
สั่งร้านตรงเนี้ย
ไม่มี ไม่มีตะกร้าเก็บ เดี๋ยวถ้าว่างค่อยเอาตะกร้าข้างบนให้หน่อยนะ ขอตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าเล็กอะ ตะกร้าแบบนี้
พันห้าร้อย
ผ้านี้ด้วยใช่ไหม
ใช่หมดเลย
ได้
เขาล็อกกันเด็กเขาว่ามีตัวขันขึ้นขันลง
เออ ตะกร้าใส่ช้อนอะ เดี๋ยวค่อย